พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ วันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่พี่มิกชวนมาขึ้นคอนเสิร์ต แล้ววันนี้เราร้องเพลงแอนแล้วนะ
And I feel like I'm about to explode.
Alie. I just wanna love ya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 .
คือฉันเริ่มเป็นแบบนักร้องแล้วเนี่ย
ถูก
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป เธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ มีแค่เพียงเราสองช่วงที่มองกับบทเพลงนี้ยังเพียงกลางมองเข้าไปคือเธอไม่ว่าเท่าไร
โอ้เขาวุ่นวายกันแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ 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 พี่ก้าว เชิญ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไป
เออ เห็นเวลา
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากลับไปเตรียมตัว แต่งโต๊งแต่งหน้า แต่งองค์ส่งเครื่อง ก็เจเจมอค่ะ วันนี้งาน happy นะ หมายถึงว่าพอใน part ของแบบการเป็นนักร้องร้องไม่บ้างร้องไม่ได้บ้าง แต่ว่าสุดท้ายเราก็เน้นเอ็นใช่ปะเพราะเราเหมือนแบบสาวเอ็นเอ้ยทุกคนตูนเอาผมต่อออกนะ แล้วตอนนี้ไม่ได้สระผมก็เลยอุบาทนิดนึง คือเพิ่งตื่นได้สักพักนึงก็รีบอาบน้ำออกมาฮะพี่มิกอยู่ไหนอะไม่ต้องมา เดี๋ยวค่อยเจอทีเดียว อ่ะ คือเราไม่อยากยังไม่อยากเจอศิลปินเบอร์ใหญ่
ค่อยเซอร์ไพรส์หรอ
ค่อยแบบตึ้งทีเดียว
จบ
จบเนาะ
แล้ววันนี้จะมีศิลปินมากี่เบอร์เนี่ย ในบ้านหวีอะ
คือไม่ใช่แค่พี่ แต่มีเมลอนมาด้วย
อุ๊ย
เออ นี่แหละ วันนี้คือตลกแน่ๆขำกรากสนุกสนุกตลกตลกของจริง
เตรียมเต้นอะ
และคือเขาเป็นงานชื่องานว่าโคตรซิ่ง แล้วเพลงกูอะโคตรเลื้อย งูเห่าเวอร์
หมอลำผีสิงอีก
โอ้โห ในงานเขามีกิจกรรมหลายอย่างมาก มีผีซิ่งมีอะไร เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะผู้คนมากมายแค่ไหนเนาะ
เป็นแสนเป็นล้าน
ว้าว วันวันพันกว่าเรื่องค่ะ ขึ้นแท็กซี่มาจะกลับบ้าน ข้างหลังชน ชนไหมคุณลุง
ไม่โดน
ไม่โดนเหรอ
เออ
พ่อระวังนะคุณพ่อ
เออไอ้รถคันนั้นเลี้ยวมาแล้วจอดก็เลี้ยว
ค่ะ
ไอ้นั่นมาจี้ตูด
วันนี้หนูต้องขึ้นคอนเสิร์ตนะคุณพ่อ
เออฮะ
ใช่หนูเป็นนักร้อง
เออ
ไม่เหมือนแล้วสิ ตอนนี้ยังไม่แต่งตัวไงคุณพ่อ
เออ
รอก่อนเดี๋ยวถ้าแต่งตัวหนูจะเหมือนนักร้องกว่านี้ ถึงบ้านแล้ว คือกลับบ้านมาได้กินพะโล้คืออร่อยมากพะโล้แม่ต้อ นี่แหละที่จะมาแทนต้มจับฉ่ายในอนาคต คืออร่อยมาก คือฉันเพิ่งเคยกินพะโล้ฝีมือนาง ที่ทำรสชาติดีนะ แล้วก็คือใส่แบบหมูสามชั้นแตกๆคุณแม่ คือ I love มีแรงกำลังใจที่จะไปร้องเพลงในวันนี้ละ คือบอกตรงๆนะใน part ของการที่แบบเราทำเราไปร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตเนี่ย คือความมั่นใจอะยังไม่มีมากมายเลย คือเราอันนี้เป็นครั้งที่สองครั้งแรกคือที่สมุยกับพี่มิกใช่ปะตื่นเต้น แล้วก็คือเราเป็นคนที่ประสาทการรับฟังอะไรอย่างเงี้ย ไม่เก่ง คือมันไม่ถึงขั้นกับแบบบกพร่องอะไรขนาดนั้น แต่เราอะมันแยกเสียงอะไรไม่เก่ง การใช้ in-ear มันยากมากสำหรับตูน แล้วมันก็เหมือนพอมันไม่ได้ยินเสียงตัวเอง มันก็ร้องเพี้ยนร้องอะไร แต่ก็จะพยายามทำให้มันดูออกมาสนุกที่สุด แต่วันนี้ได้พะโล้มันต้องไปคือฟิน
ขึ้นหน้าแล้วเวอร์
แล้วก็คือระหว่างขึ้นคือ
ดู stream เกมไปด้วย
เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ไปพักเล่นเกมมา แล้วก็
นี่แหละกลุ่มนี้แหละฮะกลุ่มนี้แหละกลุ่มนี้
มี feel
บอกไปสิว่าตั้งแต่ไป sound check กลับมาก็คือขึ้นมาเล่นเกมเลย
ใช่ ติดเกมมาก หมกปลา
โอ้โห
แล้วติด story อยู่ในอีดอก
สุดๆ ผมพี่ลูกนัดขึ้นนะคะวันนี้ แล้วก็พี่ลูกเต้ช่วยเหลือเผื่อแผ่ เดี๋ยวเรามาดู finish look กันดีกว่า
สีบลอนด์ตลอดไปปะ
สีบอลสุดๆ พี่ตูนชอบมาก
ใส่ฝอ
เดี๋ยวเราไปดู finish look กันดีกว่าทุกคนต่อวันนี้พี่ตูนขึ้นคอนเสิร์ตเป็นกำลังใจให้หรือยังเนี่ย
อุ้ยสวยที่สุดนะ
เอา
สวย
โอ้โห
ดีๆ
มากสวยจริงๆ คือคะแนนหนึ่งร้อยไม่ต้องให้ไปเลยอ่ะสามพัน
โอ๊ย
โอ้ให้เยอะจัง
ให้เยอะจัง
รองเท้าคู่นี้ได้ไหม
ได้พี่ตูน
ได้ปะ
ได้อะถ้าถ้าคุณผู้ชมคิดว่าได้เม้นต์มา
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่
แต่ตอนนี้งานจะเริ่มแล้วแม่ต้อแม่ต้อยังไงล่ะ
บอกว่าให้คะแนนสามพันนี่คือเปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม
พร้อมหรือยังสำหรับคอนเสิร์ตครั้งที่สอง Oh my god
คือซ้อมเสียงเลยว่าแบบจะพร้อมหรือยังแต่ว่า
สุดๆ
โอเค
วันนี้ชิลๆรู้สึกว่าชิลๆเพราะอะไรรู้ปะเหมือนมันเป็นบ้านเราอะกรุงเทพอะ
ถ
มันูไม่ได้เหมือนที่ไปอยู่สมุยแล้วไปร้องให้ใครฟังอะแต่ว่าวันนี้มันรู้รู้สึกว่าเออน่าจะเป็นคนแบบ
ก
เคยเคยเห็นพวกแบบว่า
เออ
เด็กๆที่เคยฟังเพลงเรา เราไม่รู้ว่าที่สมุยเคยฟังเพลงเราไหมไงมันก็ตื่นเต้นค่ะ
ถูก แต่หนูเชื่อมือพี่ตูนนะ
เสื้อ inner ใช่ไหม
เชื่ออยู่แล้วว่าพี่ตูนทำได้อยู่แล้ว on stage อะไม่เคยพร่อง
เขิน มึงถ้าเกิดไข่แป๊บอะตอน
<laughs>
ตอนที่แบบแอนตอนสุดท้ายอะคงไม่แป๊ดหรอกเนาะ
ไม่แปดไม่แปดพี่ตูน
มั่นใจไม่กลัวเพราะกังนำ
คลินิกไม่เข้าค่ะคลินิ
ถูกไม่เข้าค่ะแต่ว่าใช้แต่ใช้บริการตลอด
ก ถ้าเขาก็จะดี ถึงแล้วเฮ้ยตื่นเต้น
โอ้คนเยอะแล้วอ่ะ
นี่นะคะ
โอ้คนเยอะอ่ะ
เยอะมาก สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ยังไงยังไงคุณแม่ทำอะไรคะอันนี้คือโชว์ของใครคะ
เปล่านี่แต่งหน้ามาดู
แต่งหน้ามาให้กำลังใจพวกเรา หนูไม่มีทางเชื่อแน่นอน
ไม่แต่นี้ก็ไม่ได้แต่งเยอะนะก็คือลงแป้งเด็กเบาๆเนี่ยหน้าเข้มนะ
ใช่เบา เบาๆพิมพ์คลี รอเชียร์นะแม่โชว์ใครเนี่ย
อ้าวเหรอ
แล้ว
ถึงนั่งไหนอ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเตอร์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอลี่หันหลังสิหันหลัง
เนี้ย
ทำมาม่าหกใส่ผมลูกสาวแม่
มามีขึ้นโต๊ะซีนไหนคะ
ขึ้นมาวันนี้คอนเสิร์ตใหญ่ของเอแคร์ไงเรามาเป็นตัวประกอบเขา
อ๋อ คืออีนี่ก็ประกอบ
ตัวประกอบ
อ๋อ
นั่นตัวเมนอยู่นั่น
เราไปทักทายตัวเมย์กันดีกว่า
เออบอกไปว่าวันนี้มาม่ามาม่าหมูสับเป็นสปอนเซอร์ไอ้แค่หิว กินสิ
งาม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 
เป็นร่อนมากเลยอ่ะ
เยตูนมาเชียร์พวกเราเหรอ
ไม่ใช่วันนี้เขามาเป็นตัวประกอบให้เองไง
เออไม่ต้องบอกว่าพี่ตูนเนี่ยเราต้องชมเขานะ
ว่า
ไปกัดสีผมมายังไม่เสร็จยังรีบออกมาหาพวกเราก่อนเลย
ไม่ใช่นี่มาม่าหกใส่
อันนี้สีผมบาร์บี้เลยนะเนี่ย
บาร์บี้มา
I'm a Barbie girl in the Barbie world
ก หน้าเหมือนบาบิลอนมากค่ะ
นะบาร์บี้หุ่นบาร์บี้ก้อน
แกแต่งตัวเหมือนจระเข้อะ ไอ้นั่นจระเข้เอเอา
เฮ้เฮ้ อย่าพูดทำไมคน
แกน่ารักอ่ะ
คนจระเข้
กลัวจระเข้กลัวกับจระเข้มาก
หนูกลัวมาก
จริงหรือเปล่าแล้วโรงงานจระเข้กูทำไงอ่ะ
ธุรกิจนี้
โรงงานกระเป๋านั่นไง
แม่ฟังนะ
เอ้า
ลุงบอลกระเป๋าจระเข้
ลุงบอลดูกระเป๋าหน่อยสิ
แม่ถ้าแม่ยิ่งไปทำร้ายมันนะมันจะมาเอาคืนนะแม่เวรกรรมนะ
เฮ้ย โอ้ย
มา เป็นจระเข้เลี้ยงเราเลี้ยง
เขาเป็นจระเข้พันหนังเนาะเกิดมาเพื่อให้หนัง
อุ้ยแม่ใช้คำอื่นได้ไหมหนูกลัวอย่าเรียกคำนี้
หนัง
ไม่ฟังนะ
จีโรคุยอะไรเงี้ย
ฟังนะฉันว่าจระเข้ทั้งฟาร์มกลัวเองกว่า
ไม่จริงมันจะกินหนูทุกคืนเลย
เออ แกเหมือนคนกินจระเข้อะ
แอนละแม่เอ้
ไอ้เนี่ย
ย
เอาอยู่ทุกท่าบาร์ดี้
อ่า
ไอ้เนี่ย นี่แหละความเท่าเทียมที่เขากำลังเรียกร้อง
ใช่ สมรสเท่าเทียม
สมรสเท่าเทียมมาก
อยากแม่ไปทำอะไรวันนี้
แม่มาเป็นก็มาเชียร์เขาเขาเป็นเมน
อ้าวแม่ไม่ขึ้นเป็นท่อนพี่ตาหรอหรือจะขึ้นท่อนกันเนอร์
คือแม่แม่บอกว่ามามาเชียร์แม่บอกว่ามาเชียร์หนูแต่เมื่อกี้ไม่เห็นหนูแม่ตกใจว่าอ้าวทำไมมานั่งตรงนี้
อ๋อ
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนูมา
คือหนูหนาวว่ะที่เนี่ย
โอ้ย
คือหนูต้องการให้แม่แจ้งกระทรวงพาณิชย์ไหม เพื่อไปแบบว่าเอาเสื้อผ้าส่งออกทั้งหมดแล้วกลับมาเอาไง
โอ้ยหนูหนาวว่ะคืออะไรอะที่นี่หนาวปะ
เอา
เราควรจะต้องรับฟังใช่ไหม
เออ
เจ๊ถ้าลูกหนาวใช่ไหมตอนนี้ก็แป้งอย่างเดียวแล้วมันจะไม่หนาว
เออมันจะวอร์มมามา
จะไม่หนาวขึ้น
มามามาอ่ะอ่ะอ่ะ
มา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 
สะบัดสะบัด
ไปตอนนี้เต้นแรงไม่ค่อยได้ไข่ได้
แกระวังทองนอกมดลูกนะ
อุ้ย มันจะเป็นยังไงอะ
เป็นท้องลมเหมือนไก่ไหม มันไก่เวลามันท้องลมมันโอ้
ตลกอ่ะแล้ววันนี้ไว้แม่ว่างเหรอหรือยังไง
วันนี้แม่ตั้งใจไม่รับงานคือเสร็จงานปั๊บรับไม่รับอะไร
ซึ่งวันหนึ่งได้เงินอย่างต่ำแสนสองแสนนะ
ไม่รับบอกว่านี้จะมาเชียร์เอแคร์
เออ อืม
คนเดียวเลยคนเดียวเลยแต่ว่าคือก็เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่าหนู
อีมิกอะ
จ้า
กับมิกเป็นแบบว่าเป็นแบบว่า
เกส
เกสเขา
อะไรวะนะ
ปังมาก
นี่แกมาเชียร์พวกฉันเหรอเนี่ย
เชียร์อยู่แล้ว
ก็
ก็รออยู่นะคะจะจะแอนและแน
เมื่อกี้มึงพูดอยู่เลยว่ามึงมาแป๊บเดียวแล้วมึงจะไปแล้ว
กูเต้นกูแท็กมึงอะมาห้ารอบไม่รับเลยคือไงเพราะกูแอนไม่ดีเหรอหรือยังไง
ฮะ กูรับแล้วนะ
มึงไม่เคยรับกูเลยขนาดในคลิปกูมีมีนามีหลินมึงยังไม่รับคลิปกูเลยกูเลยน้อยใจละ
หรือกูติดเกมจะไม่ได้ดูว่าเพื่อนลงให้
เออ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  กูก็กระแทกกระแทกกระแทกก็ไม่ได้แอนแล้วก็แอนอีกก็ไม่ได้ไม่ได้รับการโหวตให้อยู่ใน story เลย
งั้นเราถามถามหน่อยเวลาเต้นเพลงอื่นเจ้าของเพลงเขารีไหม
เขารีทุกคนยกเว้นมึงอ่ะกูเลยบอกว่าโอเคสงสัยต้องเป็นเกย์โดนรี แบบงงไปหมดละเต้นเมลอนนะแอะเดียวปุ๊บเยแครีเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เออ อ๋อ อ่ะเดี๋ยวเพลงต่อไปรีเลยเพลงต่อไปก็ขอเต้นแรงกว่านี้นะ
คือกูไม่รู้กูจะทำยังไงแล้ว แอนแล้วแอนอีกแอนแล้วแอนใจไม่โดน
หรือวะ กูเออกูรีแต่เก้งจริงๆแหละ
มึงรีแต่เกย์ เท่านั้น
<laughs> แล้วจะไปแล้วหรอ
ยังไม่ไปรอแอนละแนงก่อน
เดี๋ยวรอดูจากข้างบนเวทีหน้าเนียนมาก
กตะโกไงผิวผมเล็บ
ถูก
เราต้องปูพื้นฐานจากกตะโกก่อน
ถูกผิวผมแล้วข้างในสู่ภายนอก
ใช่แล้วพอเสร็จแล้วเราก็ค่อยตบหน้าด้วยพับใส่ใจ
ขายดีปะเอาดีๆ
แล้วก็เปิดนมด้วย
โอ้โห ขายดีปะ
ขายดี
ยินดี
ดีกว่านี้ถ้ามึงลง
<laughs> แล้วขนตรงขนตาผมผมไม่ทำละ
ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้วขายบาร์อย่างเดียวพอ
โอเคร่ำรวยเงินทองมีกินมีใช้
นี่ไงไอ้แขกก็ติด
แล้วไม่ได้ใช้ติดมาวันนี้
ติดอะไรคะ
หัวนมอนิเมะ รุ่นอนิเมะ
แกรอแกหนาวเหรอมานั่งฝั่งเนี้ย
หนาวมาก
ฮะ
ไอ้แขกพูดคำว่าหนาวออกมา
เออ แล้วพวกเราอะ
ไม่เหลือ
ฉันหนาวได้ฉันก็เป็นคนเหมือนแกเนี่ยแหละ
แกไม่ดื่มเหรอเรียก feel เมลอนมันก็ต้องเมาเมาปะ
ดื่มอะไรอ่ะ ไม่เอา
อ้าว เนี่ยแล้วใครเป็นจ๊ะใครเป็นกันเนอร์
เป็นได้หมดเลย
อ่ะคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
ขอขอเสียงพี่จ๊ะแบบพูด
อะไร
เนอร์ต้องเนอร์ด้วย
เป็นอะไร เลยแกทำไม่เป็นอ่ะ
ไม่รู้
ก็โอเคนะเป็นอะไร
อ่ะขอเสียงกันเนอร์เมาเมา
แย่งแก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 งมันพิมพ์หาอะไรมันอ่ะมันจะชอบบอกว่าแกงแกงกูไม่รู้มันทำยังไงพิมพ์ยังไงของมันอ่ะ
เออ
กันเนอะห้าสิบล้านวิวแล้วแกงแกง
แล้วอาเสียงไอ้แคร์
อ่าพี่ตูน เพื่อนสละคนนี้มันชีไม่หอยใหญ่
แกไม่ทำเพลง อาร์ แอนด์ บี วะเสียงเพราะมากเลยอ่ะ
ไม่รอดแก ฉันทำไม่รอด
เพลงต่อไปมาแล้วเนี่ยของเอแคร์ก็กำลังไป
spoil เลย spoil เลย
กำลังไป search ชื่ออยู่ว่าชื่อใครเป็นอันดับสองที่ใช้ฮิตที่สุด
มี
เออ
ดิ่งดาว เฮ้ยต้องมาเป็นเพลงขึ้นมาดิตูน ดิ่งดาวดิ่งดาว
อย่า
ถ้าเป็นเพลงขึ้นมาล่ะ ดิ่งดาวดิ่งดาว ฉันขายแค่ห้าบาทไปแกไปทำต่อ
วันนี้พี่มิกนะคะ สวยมาก
อะไรวะกูแต่งไปอะไร
เป็นอะไรคะ
เอ่อ
อีกทีพูดอีกที
คริสติน่าแซ่แต้เหรอ
โอ้โห
พี่นินิวไงอ้าวเหมือนพี่นินิว
แซ่แต่มาก
คือหนูถามหน่อยคือพี่มิกก็บอกว่ารอบที่แล้วว่าจะไม่ให้หนูมาแล้วจะให้โยชิมาหนูถามคำเดียวหนูเหมือนอะไรโยชิ
โยชิไม่ว่างโยชิไม่ว่างโยชิไม่ว่าง
อ้าว
อ๋อ
จบ
จบช็อต
หนูนึกว่าหนูเหมือนโยชิ
ก็จัดอยู่ในแรงไงเวลาแบบ
เออ
ใครมาแทนโยชิได้บ้าง
จะได้เป็นแกไงยายตูนแกดีใจไหมเนี่ย
ดีใจมาก
ฉันพูดตรงนั้นหน้าแกสิ่งเดียวที่เหมือนโยชิเลยนะแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นแป้งฝุ่น
คือ น้อยจัง
เหมือนต้องแป้งฝุ่น
น้อยจัง
ที่เหลือต้องปรับปรุงเล็กน้อย
แล้วท่วงท่าล่ะ inner ความเป็นนางฟ้าเป็นอะไร
โอ้โหแกชนะอยู่แล้ว
ใช่ไหม
โยเขาติดเวียดนามเขาติดอ่อนหวาน
เอ อ รู้ไหมเนี่ยเขาว่ามาทำไมเนี่ยมาจากฉันนะที่ด่าโยชิเนี่ย
ใช่ไงก็ถึงบอกว่าทำไมไม่เป็นเพลงแก เพราะแกมัวแต่ทำอะไรจริงเจ้า
อย่าพูดอย่าพูดอย่าพูดแกอย่าพูด
ฟังอะ
คือสรุปสรุปเขาบอกยังว่าฉันทำไม
อะไรนะ
พี่มิกเขาบอกยัง ว่าฉันเหมือนโยชิตรงไหน
เอาจริงๆมาก่อนแกจะมาเขาพูดกับฉันเลยนะว่า
เออเออ เขาเครียดไหม
ไม่เคลียร์เขาบอกว่าหาคนที่เหมือนโยชิที่สุด นี่บอกว่าใครอะพี่มิกวันนี้ก็นึกไม่ออกไง
อืมอืม
เอลี่ นี่ก็เฮ้ยพุ่งตรงเหนือความคาดหมาย แต่ฉันก็เป็นคนเชื่อคนง่าย
แม่รู้ไหมจริงๆแล้วอะตำแหน่งเนี้ยต้องเป็นโยชินะแต่เขาเอาหนูมาแทน
ไม่โยชิไม่มีเทียบเราไม่ได้ ฟังนะตบปากไปสองครั้ง
หนึ่งสอง
โยชิไม่ได้
โยชิไม่ได้
โยชิฟังนะ
อ่า
ฟีโลเน่
ค่ะ
โยชิเป็นคนออกเงินค่าโฆษณาเองหมด
เฮ้ย
ใช่เราย่าห่างมาโยชิไปเก็บเกี่ยวมา
เขาโปรโมทตัวเอง เขาโปรโมทตัวเองเขาออกเงินค่าโฆษณาเองหมด
หรอ
ค่าพรีเซนเตอร์มันไม่เอานะอีโยเนี่ยมันบัมขอพี่นัทโปรโมทเองว่าตัวเองเนี่ยละมุนที่สุดแล้ว
แล้วไม่ได้เนาะไม่ได้
เออ
คือคำว่าโยชิเนี่ยห้ามพูดนะต่อ
อ่า
เออ
ไปห้ามพูดให้แม่ฟังนะแค่หู
อ่ะ แคะโห
เฮ้ยไม่โอเคอย่าได้ยินพูดชื่อเด็กคนนี้
ไม่พูดไม่พูดไม่พูดทุกคนอย่าพูด
เออ
เรามาถึงขั้นนี้แล้วโยชิมีเพลงไหม
มี
เพลงอะไร
มาทำไม
มาทำไม
ไม่เคยรู้จัก
อ่ะ standby แล้ว standby แล้ว
อ่ะไปไปไป
มามาขอกำลังใจค่ะ
ขอให้ลูกประสบความสำเร็จนะลูกสามคนนะทั้ง
ได้
ค่ะ
สามคน
เลยค่ะ
วันนี้ขอให้ทุกคนทำให้เต็มที่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเราทำดีที่สุดแล้วใครไม่สนุกช่างมันเราสนุกเอง
โอเค
เฮ้ย
I love you
เราทำงานรับจ้างไปทำให้เขาสนุก
เอาเราเราวันนี้เรารับจ้างทำงานเหรอ
ใช่เราต้องไปทำให้เขา
เฮ้ย
เอา
สนุกไม่ได้เราต้องทำให้เขาสนุก
โอเคโอเคเอาใหม่คำยกเทคสอง
อ่า
วันนี้ขอให้ทำให้คนดูสนุกที่สุด
เออ
เราต้องตั้งใจทำงานทุกคนถูกโอเคโอเคไหม
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคค่ะป๊าป๊า
และอย่าลืมอย่าลืมอีลิ ขึ้นเวทีเปล่าอีลิแคร์
ไม่ได้ขึ้นแต่ว่าเจ้าของอินิแคร์ขึ้น
<laughs>
วายตื่นเต้นมากกี่กล้องเนาะ ถือกันเยอะไปหมดเลยกล้องเกิ้งอ่ะ
ไม่ไหว มันเป็นไปได้ ไงแม่มันเต็มอยู่แล้ว
ไม่ตูนเลย
ว้ายรอดูเลยค่ะ
รอดูเลยค่ะ
บอกไปก่อนบิ้วไปก่อน
แบดเม็กซี่ สาวสาวขาแตก แตกเป็นรอยแยกรอยมันแตกแตกตรงหลังขา ใช้เป็นระบอลไปดิ หิวไปก็หิวมา มีแค่เพียงเราสองคนทำนองกับบทเพลงที่ยังอีกไกล ก็จะอยู่นะคะหรือจะอันละแนง หัวใจฉันแล้วก็แทกแรงแรง ดูดิกายรอจะชูดาว
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่ใจ
ตื่นเต้นมากเลยเนาะคนเยอะมาก
อุ๊ยอุ๊ยเป็นอะไรค่ะคุณลี่
ไม่เป็นอะไรเป็นอะไร
ขอบคุณนะคะป๊าป๊า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่พี่มิกวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
ใช่เพราะว่าพี่ลี่พี่ลี่จะไม่ได้อยู่เพลงเดียวนะคะใครอยากให้พี่ลี่อยู่ต่อขอเสียงหน่อย
นี่ คือ พี่ลี่มาเพื่อนคนหนึ่ง ชื่ออีเม
เอาละคืนนี้ดีเจตุ้มเล่นไม่แน่เชียว ไปไหนก็ไม่รู้ต้องดังดังดังมันบอกที่เดียวได้ไงเรามีต้องทำยังไง มาก็มาคนที่ก็มาดูไม่ไหวเฮ้ยมันไปได้ไง
เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย ไม่เป็นหรอกของพี่พลอย ตายแล้วก็หันแล้วก็หันแล้วก็ตาย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนพี่เมลอนเมลอนเลย เป็นไงบ้างพี่เมย์
เมย์เกือบตายค่ะ
เพราะว่า
เมย์หอบค่ะ
เมย์หอบอีเมย์หอบเมย์หอบเลย
นี่เดี๋ยวส่งเวทีต่อให้พี่มิก
เจอกันใหม่ครั้งหน้า
ไม่แต่มันจะเป็นครั้งหน้า สามสิบเอ็ดตุลานี้ว่างไหมคะ จะไปเกิดในคอนเสิร์ตใหญ่ค่ะหิ้วหวีค่ะ รอเลยรอได้เลยนะเต็มวงค่ะ
วันนี้ก็ดีใจไหมพี่มิก
ดีใจ
เขาขนเพลงมาอีกเพียบเลย ไปฟังดีกว่า ห้าเพลง โอเคไอ้แค่เหนื่อยแล้วไปก่อน
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้าง
คือคอแห้งมากเพราะว่าข้างบนอะควันเยอะแล้วคือกูไม่มีเสียงไปเลย
แต่วันนี้ต้องให้พี่ลี่นะพี่ลี่แบบว่าโชว์แบบว่าเต็มที่มาก
แอนไหมแอนจริงไหม
สุดๆวันนี้ไม่ตื่นเวทีเท่าไหร่
แอนสะใจไหม
performance ดีเลิศ
เออเอออาจจะเป็นอาจจะเป็นดีใจอ่ะได้ทำแบบอีกหนึ่งสิ่งที่เราอยากทำมาตั้งแต่เด็กก็คือ การ performance บนเวทีถึงแม้มันจะไม่ดีแต่ว่าเราก็จะปรับไปเรื่อยๆจะดูงานของเราก็จะปรับไปเรื่อยๆว่าเมื่อไหร่มันจะได้อย่างที่เราหวังแต่ว่าพี่บิ๊กเขาเก่งมากไง
สุด
เก่งแบบ ถึงขั้นที่เราเรียกว่าซูได้เลยอ่ะในในใน part ของในหิ้วหวีเนาะใน part ของในหิ้วหวี ก็ happy ละเดี๋ยวไปหาเที่ยวหาเหล้ากินดีกว่า
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไปเธอก็รู้ว่าเขาไม่ได้ใส่
พอเราอ่า คอนเสิร์ตเสร็จเราก็ต้องมี after party ถูกไหมแต่ไม่ after party กับวงนะ
เชื่อปั๊บ
เอา after party กับ
โคตรเชื่อ
น้องสาว โอ้ยตลกมากตอน
ไม่ตลกด้วยค่ะ
เหี้ยอะไร
จะเป็นจะตายจะไปโรงพยาบาล
มาเที่ยวแล้วแล้วพี่ลี่อะจุกท้องน้อยมาก แล้วมันจุกแบบมาห้านาทีแล้วอะ ก็เลยแล้วรถไปโรงพยาบาล
แล้วบอกอะไรปะตลกตลกมึงกูโอ๊ยดมยาแล้วหายกินข้าวแล้วเจ็บกระเพาะ จะตาย
feel มันไข่ดันอะ
เราเต้นแรง
คือเหมือนกูจุกอย่างเงี้ยมาสักแบบสักพักอาทิตย์นึงแล้วเราก็แบบ
แอนละ
ใช่ แบบเหมือนแต่บ่อยอะ
กระเพาะ
ไม่ใช่ มันเหมือนเป็นไข่ดันนะเออ
ก็มันแตบบ่อยไง
บอกแล้วว่าห้ามแตบควย The future is lady boy เปิดไปเลย
โอ้ยดอกไม่ส่งเสริมเลยภัยมันก็ผ่านมาแล้ว
ไม่ไหวไม่ไหว ขอไปขอไปโรงพยาบาลก่อน
คือยังไงพี่ลี่
ไม่ไหวเราขิงช่วยพี่ด้วย
อะไรวะมึง เล่นคอนเสิร์ตเมื่อกี้ คืองงไปหมดวะ เมื่อกี้กำลังเต้นแดวแดวแอนละแนง
แล้วคืออยู่ในร้านใช่ไหมกูจะเป็นลม คือตอนนี้จุกมากไม่ไหวแล้วอะ
ใส่ของเข้าโรงพยาบาลมากอ่ะ
คือหนูแฟชั่นไหมพี่ หนูดูแฟชั่นที่สุดในนี้แล้วหนูพูดเลยจำได้ป่ะที่บอกว่าเหมือนจะเป็นไข่ดันอะ
อาจจะเป็น
มันเตือนแรงแล้ววันนี้
เตือนแล้ว
อย่าแตบบ่อยพวกเธอ
อย่า ต้องปล่อยมันให้หายใจบ้าง
ตอนนี้ดิ่งดาวมากอะ
เฮ้ย ดิ่งดาวเหรอ
โคตรดิ่งอะ
คือไงเต้นเต้นเต้นอยู่
ไม่ได้เต้นนะก็ยืน
ไม่ทันเต้นเลย
คือเหมือนกินเหล้าไปแก้วหนึ่งแล้วก็แบบ
ปัก
เฮียจะเป็นลม แล้วก็จุก
มา พร้อมขึ้นเขียงละ
ผ่าเลยเหรอ
ผ่าเลย ผ่าเลย จบจบ
คือตอนเนี้ยถ้าเกิดไม่แต่งหน้า คือหน้าซีดอะ
จริงไหวไหมเนี่ยพี่ลี่ยังไงเนี่ยโอ้
มึงถ้าไหวกูไม่มาโรงพยาบาลนะ
And I feel like I'm about to explode.
Alie. I just wanna love ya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 .